สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่นะครับนะในยามเย็นๆครับพี่เสร็จสิ้นภารกิจครับก็เข้ามารับชมรับฟังกันครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเผื่อ EP นั้นครับมี วัตถุมงคลนะครับเครื่องรางที่ท่านหาอยู่ก็เป็นได้นะครับนะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่สะดวกรวดเร็วทันใจนะครับของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับเบอร์โทร LINE ID ติดต่อทางขึ้นหน้าจอนะครับพี่062ครับ0890157ย้ำอีกครั้งนะครับ 0620890157 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆนะครับหรือขอรูปภาพเพิ่มเติมพี่สแกน QR Code ครับด้านบนนะครับขึ้นหน้าจอไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่นะก็เวลาทำการเราปกติเนาะพี่เนาะก็ช่วงเช้าก็ไม่เกิน9โมงนะครับนะตอนช่วงเย็นก็ไม่เกิน1ทุ่มนะครับนะ19 นาฬิกานะครับโดยไม่เกินนะโดยประมาณนะครับพี่นะ วันนี้ก็อากาศดีๆครับพี่มา รับชมกันครับในยามเย็นๆนะครับนะไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับพี่นะดูกันไปเรื่อยๆครับพี่ของเรามี มาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับพี่นะมีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆครับพี่อันไหนดูไม่ถูกใจนะครับนะไม่ตรงใจนะครับพี่ไม่ต้องรีบเอาไปนะครับนะส่งรูปภาพขอรูปภาพเพิ่มเติมกันดูก่อนได้ครับพี่ นะครับนะเรามีบริการกันอยู่เรื่อยๆครับมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับนะของสวยๆครับพี่เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่รายการแรกครับพี่นี่รายการแรกเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จครับองค์นี้ เนื้อหา ค่อนข้างเก่าเลยนะพี่นะเนื้อหาค่อนข้างเก่าเลยครับนี่ นะครับเป็นพระใหม่บ้างเก่าบ้างนะครับนะปะปนค้าเขากันไปครับพี่ ทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างนะครับนะลองดูให้ถูกใจดูให้ชอบดูให้ใช่ครับพี่ครับ นี่ หมายเลขหนึ่งนะครับพี่นะหมายเลขหนึ่งเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะเป็นเกศทะลุซุ้มครับ เนื้อหาเก่านะครับพี่นะเนื้อหาเก่ามากนะครับพี่หมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขสอง หมายเลขสองเป็นพิมพ์ปกโพนะครับนะเป็นพิมพ์ปกโพวัดระฆังนะครับพี่นะปกโพวัดระฆังครับนี่ นะครับนะมีคราบไขขอบตัดครูดเรียบตรงนะครับพี่นะขอบตัดครูดเรียบตรง นี่ครับหลังเรียบ นะครับนะตรงนี้หมายเลขสองครับพี่ได้มาเป็น ปกโพนะครับนะปกโพวัดระฆังครับพี่ นานๆเจอครับพี่ปกโพวัดระฆังเนื้อสวยๆนะ นี่ครับหมายเลขสอง ต่อไปครับพี่หมายเลขสาม นี่ครับพี่หมายเลขสามนี่คราบตะไคร่น้ำขึ้นเป็นจ้ำเลยครับพี่ครับ มี นะครับนะนี่คราบไข่ขึ้น ขอบซุ้มสวยนะตรงนี้เป็นพิมพ์ เกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันนะครับพี่นะหลังเป็นร่องกระดานครับพี่ หลังเป็นร่องกระดานลายกระดานนะ เห็นมวลสารครับพี่ครับตรงนี้ เนื้อหาสวยๆเก่าๆนะครับนะรอยยุบรอยแยกนะครับพี่นี่ หมายเลข3ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข4หมายเลข4นี่ได้มาเป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะเป็นพิมพ์เล็กข้างกระหนกครับ ซุ้มกอพิมพ์เล็กข้างกระหนก นี่ เนื้อดินซุ้มกอพิมพ์เล็กข้างกระหนกนะครับสภาพผ่านการใช้เนื้อ นะครับนะออกผิวมันๆครับพี่ เป็นข้างกระหนกพิมพ์เล็กไม่ได้เจอนะพี่นะนะครับนะไม่ได้เจอนะครับเราไม่ได้เจอ นี่ครับไม่พบเจอง่ายๆครับพี่เนื้อ ค่อนข้างเก่าเลยครับ ซุ้มกอพิมพ์เล็กข้างกระหนก ไม่ค่อยได้เจอจริงๆนะครับพี่นะไม่ค่อยได้เจอเนี่ย เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่หมายเลข4ครับพี่หมายเลข4นะ ต่อไปครับพี่หมายเลข5นี่ครับพี่หมายเลข5เป็นนางพญานะครับนะเป็นเนื้อดินนางพญาองค์นี้บึกเลยพี่ดูนี่ องค์นี้เนื้อบึกมากนะครับพี่นะเนื้อบึกมากครับพี่ได้แบบ นะครับเดิมบ้านๆเลย นี่พี่ เดิมบ้านๆเลยนะครับพี่นะองค์นี้ เนื้อสวยคราบเก่าเนื้อสีน้ำตาลออกเข้มๆนะครับนะ นี่ครับพี่ดูตามซอกเก่ามากครับ ตรงนี้ครับพี่เนื้อดินนางพญานะหมายเลข5ครับพี่หมายเลข5ครับ องค์นี้สวยเก่านะครับนะสวยเก่าเลย นะครับนะใครถูกใจพิมพ์ปิดกันเข้ามาได้ครับพี่องค์นี้หมายเลข5นะครับนะ หมายเลข5นะครับถูกใจพิมพ์ปิดกันเข้ามาได้เลย <coughs> หมายเลข6ครับ หมายเลข6วันนี้ได้มาเป็นเนื้อดินผงสุพรรณนะครับนะนี่ผงสุพรรณเนื้อดิน หลังลายนิ้วมือก็ประมาณนี้ครับพี่ๆ นะครับผงสุพรรณเนื้อดินครับ เนื้อหาประมาณนี้นะครับพี่นะ นี่ครับสวยเก่าๆครับพี่ ได้มาแบบบ้านๆสไตล์พระบ้านเลยพี่นะครับ หมายเลข6นะครับพี่หมายเลข6นะ <coughs> นี่ครับพี่ไปกันต่อครับพี่ <coughs> หมายเลข7ครับ หมายเลข7วันนี้ได้มาเป็น สมเด็จนะครับนี่เป็นเกศชโยอกตัน นะครับฐาน7ชั้นนะพี่นะ นะครับนะเป็น7ชั้นอกตันนิยมครับพี่แล้วเนื้อดูดิพี่ดูเนื้อสวยมากนะครับ นี่ครับเป็น7ชั้นอกตัน นะครับนี่ ด้านหลังครับผม มีรอยยุบยวบนะครับนะ เนื้อสวยนะครับพี่เนื้อสวยเนื้อเก่าครับพี่องค์นี้ หมายเลข7ครับพี่7ชั้นอกตันตรงนี้สวยเลย นะครับนะเดิมมากๆเลยพี่ นะครับหมายเลข7ต่อไปครับหมายเลข8หมายเลข8ครับนี่นะครับนะได้มาอีกหนึ่งองค์ครับพี่เป็นพระรอดนะครับนะพระรอดพิมพ์ใหญ่ครับ ตรงนี้สภาพผิวเนื้อเปิดๆนะครับพี่นะเนื้อเปิดๆครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่เนื้อแร่ ดอกมะขามสวยมากๆนะพี่ เส้นตกล่องนิ้วมือต่างๆคมชัดมากๆครับ พระรอดหมายเลข8สวยเดิมนะครับพี่สวยเดิมนะครับนี่หมายเลข8ไปหมายเลข9ครับหมายเลข9นี่ได้มาเป็นหนึ่งองค์พี่องค์นี้เป็นพิมพ์ เนื้อดินพิมพ์ปางมารุชัยนะเขาเรียกพระหลวงพ่อโตนะครับนะหลวงพ่อโตเนื้อดินทาง น่าจะเป็นทางอยุธยานะเป็นพระกูทางอยุธยาดูพี่องค์นี้สวยมากไม่เจอนานมากนะพี่นะ และองค์นี้มีใบหน้าใบตานะครับเลี่ยม พลาสติก นะครับกันน้ำนะเนี่ยนะครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำครับพี่ นี่ครับ และสวยสมบูรณ์มากๆนะพี่นะสวยสมบูรณ์มากๆนะครับพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อโต นะครับเนื้อดินพิมพ์สามเหลี่ยมไม่ได้เจอนานมากนะพี่นะไม่ได้เจอนานมากครับนี่ นะครับดูเส้นนี่ขอบคมมากครับ นะครับเนื้อหาเก่ามากนะพี่นะเนื้อหาเก่าเลย เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบ นะครับวินเทจเลยพี่นะครับสมัยเก่าสมัยแก่เลยนะครับนี่ เนื้อดินนะครับเก็บได้สภาพนี้คือสวยมากๆนะพี่นะคือสวยมากๆเลย นะครับนี่หมายเลข9ครับพี่หมายเลข9นะเอาราคาหลักร้อยครับพี่หลักร้อยนะครับนั้นราคาร้านเรานี่คือนะครับหลักร้อยนะครับนะสบายสบายกระเป๋าครับ ราคาสบายสบายกระเป๋าต่อไปหมายเลข10หมายเลข10ได้มาเป็นเหรียญชินราชนะพี่นะนี่ครับ ได้มาเป็นเหรียญกลมห่วงเชื่อมนะพี่นะนี่ห่วงเชื่อมติด2อันเลยครับพี่ นี่ครับ สำหรับใครไม่ทันเนาะเหรียญที่แล้วครับพี่นี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมข้างกระบอกเหรียญบางด้วยนะพี่นะนี่ครับ เหรียญสภาพบางและเนื้อทองแดงเก่านะครับนี่เนื้อทองแดงขุ่นควักเลย เป็นเหรียญพระพุทธชินราช นะครับนะ เหรียญพระพุทธชินราช ขอบข้างเรียบ ที่ระลึกนมัสการเมืองพิษณุโลก เหรียญเก่าไม่ได้พบเจอพี่มีเมื่อ 2-3 วันนี้จะเจอมาเหรียญหนึ่งนะครับพี่นี่ องค์นี้สวยคมครับนี่สวยคมนะ หมายเลข10ครับพี่ครับหมายเลข10เหรียญชินราชห่วงเชื่อม องค์นี้เดิมดีนะพี่นะหมายเลข10ต่อไปหมายเลข11นี่ได้มาหลังเดียวกันนะพี่นะหมายเลข11เป็นนางพญาครับพี่องค์นี้ครับ เป็นนางพญาโอ้โหเม็ดแร่ลอยๆสภาพผ่านการใช้นะพี่นะ นี่สภาพผ่านการใช้จะเก็บได้ครับพี่นะครับนะเม็ดกรวดเม็ดแร่ลักษณะนี้นะครับ เนื้อสวยมีร่องรอยการใช้งานนะครับพี่นะดูแบบว่าขอบเนี่ยจะมนๆนะพี่นะ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่ นางพญาพิษณุโลกเม็ดกรวดเพียบเลยครับนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นอกนูนเล็กนะพี่นะอกนูนเล็กนี่ก็ นานๆนะนานมากแล้วพี่นะครับนานมากแล้วไม่พบเจอครับ พบเจอน้อยนะครับพี่นะพบเจอน้อยนี่ครับแล้วสวยนะพิมพ์ทรงสวยนะอกนูนเล็กก็สภาพผ่านใช้นะพี่ นี่ครับ อกนูนเล็กหมายเลข11ครับพี่หมายเลข11นะ ต่อไปครับหมายเลข12นี่ครับพี่หมายเลข12หมายเลข12เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ฝนขอบฝนข้างครับ วัดระฆังนะครับเนื้อหนึบสวยนะครับนะ แต่ส่วนจะเป็น ยุคต้นยุคกลางยุคปลายครับพี่พิจารณาดูครับ นี่ถามส่วนตัวน้องก็ไม่มั่นใจนะพี่นะแต่น้องเนี่ยดูความเก่า นะครับนะดูความเก่า ดูภาพโดยรวมนะครับพี่นะดูภาพโดยรวม หมายเลข12ครับพี่หมายเลข12นะ องค์ไหนไม่ชอบไม่ต้องปิดนะพี่นะองค์ไหนไม่ชอบไม่ต้องปิดไปนะพี่นะอย่างว่านะครับนะถ้าเราดูไม่ถูกใจเนี่ยนะครับเราก็เสียใจเนาะพี่เนาะเสียใจนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่เลยพี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันไปเลยนะครับเราจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียเวลาไปพอไปถึงปุ๊บภูมิใจว่าโอ้โหของนี้สวยนะสายตาเรานี่นะครับนี่ หมายเลข13ครับพี่ นะครับหมายเลข13เป็นพิมพ์พระประธานครับพี่ตรงนี้ มีเส้นรองนั่งคมๆนะครับนะ นี่ครับ ขอบครูดตัดสวยนะ นี่ครับตัดตรงดีครับพี่ เนื้อหาหนุบหนับยุบยับ พระประธานวัดระฆังครับพี่หมายเลข13ครับตรงนี้หมายเลข13นะครับนะ ต่อไปหมายเลข14ครับพี่หมายเลข14หมายเลข15นี่ได้มาเป็นเม็ดแตงนะครับพี่นะสภาพสวยเลย นะครับนี่องค์นี้ก่อนละกันนะพี่องค์นี้หมายเลข14นะ นี่ครับพี่หมายเลข14มาได้มาเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับพี่ นี่สภาพสวยเลยแบ่งปันนะครับนะแบ่งปัน นี่ครับหมายเลข14เม็ดแตงสภาพสวยหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์มากนะพี่นะเก็บอยู่ในซีนเนี่ยน้องแกะมานะครับพี่นะสภาพสวยจัดเลยดูดิ นี่ครับหมายเลข14นะพี่นะหมายเลข14เม็ดแตงครับนี่ เม็ดแตงสภาพสวยเลยครับหมายเลข14หมายเลข15นี่ครับพี่หมายเลข15สวยเดิมมากๆนะครับพี่นะขอบข้างขอบตัดประมาณนี้ครับ นะครับหมายเลข15 นี่ครับประมาณนี้ครับ เม็ดตายขึ้นอยู่เลยเนาะพี่เนาะหมายเลข15นะพี่นะองค์นี้หมายเลข15นะครับ ลองจำจุดเอานะพี่นะลองจำจุดเอานะครับเผื่อน้องแบบ จับสลับกันเนาะ นะครับต่อไปหมายเลข16พี่หมายเลข16ได้เนื้อดินมาครับนี่ในบ้านเดียวกันแบบหลวงปู่ทวดเลยนะพี่นะได้มาเป็นเนื้อดินหลวงพ่อเงินครับ เขาบอกซึ่งเป็นพระที่เก็บค่อนข้างจะนานมากนะพี่นะองค์นี้ นี่ครับเป็นเนื้อดินพิมพ์ขี้ตานะเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชาย นะครับพี่นี่เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชาย ชายด้านซ้ายจีวรเนี่ยจะหงายนะครับพี่นี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนื้อดิน5ชายจำได้ว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนที่แล้วเนาะ ที่น้องได้มาเนี่ยนะครับพี่ ไม่ค่อยได้เจอครับพี่นะครับเจอก็มีมาแบ่งปันกันนะพี่นะเจอก็มีมาแบ่งปันกันหนึ่งคนถามหาเรื่อยครับพี่ นะครับนี่โทรมาปิดกันโอ้โห นี่ครับเนื้อดินหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับนะสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีบิดเลยครับ หมายเลข16นะครับพี่หมายเลข16นะ ต่อไปหมายเลข17หมายเลข17นี่เขาเรียกเหรียญหล่อนะครับพี่นะน่าจะเป็นเหรียญหล่อ10ทัศ ใช่ไหมพี่ นะครับเนี่ยหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลังยัน5นะครับองค์นี้เก่าโบราณมากนะพี่นะ นี่ แทบจะไม่ได้ผ่านเลยนะครับพี่แทบจะไม่ได้ผ่านเลยครับ องค์นี้ใครเก็บได้ต้องรีบเก็บนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ผ่านมือน้องเลยนะครับนะถ้าพี่ท่านใดนะที่ติดตามทุก EP นะจะทราบนะพี่นี่โอ้โหนานๆเจอแล้วเก่าปึ๊กเลย เขาน่าจะเรียกพระสิบทัศนะพี่นะเขาจะน่าจะเรียกพระสิบทัศนะครับนี่ ไม่เป็นเลยนะครับพี่ลองดูครับพี่เนื้อหา พอได้เหมือนเนื้อทองผสมนะพี่นะเนื้อเหมือนทองผสมอะเนื้อน้องดูพอได้พอความเก่าอะนะครับน้องก็จัดนี่พี่เราอะไรนะ นี่ครับ น่าจะเป็นพระสิบทัศนะพี่นะมี10องค์ นี่ครับ หลวงพ่อเงินสภาพสวยเดิมนะ หมายเลข17ครับ ต่อไปครับหมายเลข18นี่นะครับหมายเลข18ได้มาเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อธรรมจักรนะครับนะ นี่หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมามูลนะครับเหรียญเก่ามากครับพี่นี่เหรียญเกจิเก่านะครับ หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมามูลเขาบอกว่าหลวงปู่สุขปลุกเสก นะครับนะด้านหลังเป็นหลังยัน นะครับพี่เป็นหลังยัน เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะย้ำเป็นเหรียญหล่อนะครับนะเนื้อตะกั่ว นี่ครับประหลอดขึ้นวับเลยนี่ เป็นเหรียญที่เก่าสวยมากๆนะครับพี่นี่ประหลอดเว็บเลย เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมามูล หลังยันนะครับ เนื้อตะกั่วเนี่ยเนื้อตะกั่วถ้ามีสภาพสวยแบบนี้ต้องเป็นแบบคนที่รักพระจริงๆนะพี่นะ ดูดิสภาพสวยมากนะครับพี่ อ่ะ นี่ครับใครชอบใครรับพิมพ์ปิดมาได้นะพี่นะใครชอบใครรับพิมพ์ปิดมาได้ครับพี่หมายเลข18นะพี่นะหมายเลข18 ต่อไปหมายเลข19ครับนี่ หมายเลข19วันนี้ได้มาเป็นเลี่ยมนะครับนะเหมือนเลี่ยมอะไรนะ เป็นตลับเนี่ยประมาณนี้นะพี่นะแต่ข้างในเนี่ยเป็นกันน้ำนะพี่นะข้างในเนี่ยเขาเลี่ยมกันน้ำนะครับมีฝังนั่นเนี่ย วิบวับดีนะพี่นะวิบวับดีนะครับนะ นี่ แต่ข้างในเนี่ยน้องเป็นเนื้อเงินแน่ๆนะพี่นะน้องว่าเป็นเนื้อเงินแน่ๆเลย นะครับนี่คราบเบ้าหล่อยังมีนะที่ศีรษะเนี่ยพี่ดู เนี่ยนะครับแล้วเหมือนมีคราบขาวๆเนี่ยเป็นเบ้าหล่อหรือกาวหรืออะไรนะพี่นะเนี่ย เนื้อสวยนะครับนะเป็นพระไพลีพินาศนะพี่นะเป็นพระไพลีพินาศนะครับนะสวยสง่ามากครับพี่อยู่นี้ จมูกสวยแทบไม่โดนเลยครับพี่เป็นเลี่ยมจับกามกันน้ำด้วยนะครับพี่นะเลี่ยมจับกลางกันน้ำ นี่ครับนี่ด้านหลังมีคำว่าไพลีพินาศ นะครับสวยครับพี่องค์นี้สวย โอ้สวยมากครับพี่องค์นี้ หมายเลข19ครับผม ต่อไปหมายเลข20ครับนี่ตามมากันติดๆนะครับนะได้มาด้วยกันครับพี่นี่เลี่ยมมาสวยๆเลยพี่บ้านนี้ หมายเลข20เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนะเป็นวัดบางคลานครับพี่องค์นี้ เป็นพิมพ์ A ไม่มีมือรองนะครับนะจมูกสวยมากครับ เลี่ยมจับกลางเช่นเดียวกันนะพี่นะจมูกสวยเลย เนื้อโลหะสวยมากนะครับพี่นะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับนี่โอ้โหเนื้อบุบบับ นะครับเนื้อบึกบักมากเลยพี่เนื้อบึกบักเลยนะ หมายเลข20 ตรงนี้เลี่ยมกันน้ำนะพี่นะน่าจะเลี่ยมกันน้ำนะเนี่ย น้องก็ไม่ได้แงะดูด้วย แต่น้ำหนักมีนะพี่หมายเลข20ครับพี่ครับนี่อะ ราคาจับต้องได้นะครับพี่นะราคาจับต้องได้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับพี่ท่านใดที่เช่ากับน้องเนี่ยเขาจะทราบดีนะครับพี่นะนี่ครับหมายเลข21นะครับนะเป็นเลี่ยมนี่ เปิดหน้าเปิดหลังอันนี้เหรียญนี้ได้มาพร้อมกับ พระสิบทัศนะพี่นะพระสิบทัศหลวงพ่อเงินนะครับพี่นี่ สวยคมเดิมครับ พระครูยันวิราชแดง อายุ82ปีนะครับปี03นะครับนะเหรียญสวยคม โอ้นี้สวยมากนะครับพี่นะแต่ นะครับน่าจะเป็นผิวที่ว่าแบบว่า เนี่ยครับ สวยงามนะพี่นะสวยงามมากแล้วดูเปิดขอบเปิดกรอบตัด ดูเนื้อหาครับพี่ หลวงพ่อแดงครับพี่องค์นี้ครับหมายเลข21นะครับแล้วลองชมดูครับพี่ถูกใจชอบพิมพ์ปิดกันเข้ามาได้ครับ หมายเลข21ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข22นี่ หมายเลข22พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับนี่เนื้อยุบยับนะครับพี่นะ เก่าสวยนะครับ เกศทะลุซุ้มหมายเลข22นะครับนะ ต่อไปครับหมายเลข23นะครับหมายเลข23ครับพี่เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่นะหมายเลข23เป็น <coughs> นี่ครับนี่หมายเลข23นะ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่หมายเลข23ครับ เนื้อหาดียุบยับสวยนะครับนะ เนื้อหาสวยครับพี่ครับ หมายเลข23ต่อไปหมายเลข24 นี่อ่ะวันนี้สัก25รายการแล้วกันนะครับพี่นะนี่หมายเลข24ครับพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้เนื้อออกหนึบแก่งๆนะพี่นะหนึบแก่งๆพิมพ์ใหญ่ครับพี่ นะครับเนื้อหาออกหนึบแก่งนะครับนะสวยสมบูรณ์ขอบ นี่ครับ24ครับผมองค์นี้ ต่อไปรายการสุดท้ายเนาะหมายเลข25นะครับพี่หมายเลข25นะ นี่ครับ หมายเลข25นี่เนื้อขาวเลยนะครับพี่นะเนื้อขาวพิมพ์สวย นะครับหลังเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเป็นหลังสังขยานะพี่นะ เนี่ยครับเนี่ย องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะเนื้อขาว พิมพ์สวยนะพี่นะพิมพ์สวยขอบซุ้มตั้งเป็นแท่งเลยพี่ นี่ครับหมายเลข25ครับผม นะครับนะสวยถูกใจองค์ใดรายการใดพี่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับพี่นะ เบอร์โทรนะครับนะติดต่อนะครับนี่ขึ้นทางด้านหน้าจอเรียบร้อยนะครับพี่นะ062ครับ089 0157นะครับย้ำอีกครั้งครับ062 089 0157นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมครับพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมสแกน QR code นะครับ นี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับจำหมายเลขจำ EP ให้ดีเนาะพี่เนาะจำหมายเลขจำ EP ให้ดีนะครับหรือแคปภาพรูปพระองค์นั้นมาให้น้องก็ได้พี่นะครับนะน้องจะได้จำได้ นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับพบเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ